สวัสดีครับผู้ชมนะครับผมนายแพทย์สุชัยหยองอนุกูลนะครับจากโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอส วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง อี ดี หรือว่านกเขาไม่ขันในกรณีของพวกผู้ชายนะครับผมจะขอพูดถึงสาเหตุนะครับจริงๆสาเหตุของไอ้นกเขาไม่ขันเนี่ย มันเป็นสาเหตุที่ เขาเรียก complicate หรือว่ามันมันซับซ้อนมากเลยเริ่มแรกเลยก็คือหนึ่งอาหารการกินเป็นไงถูกต้องไหมถูกหมู่ไหมนะครับอันที่สองเนี่ยออกกำลังกายดีไหมเพราะการออกกำลังกายมันก็จะทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยยืดหยุ่นดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ อันที่สามก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องนอนหลับพักผ่อนดีไหมเพราะว่าถ้าอารมณ์เราไม่ดีนะครับ คนเราจะเครียดอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์ค้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำให้ไอการแข็งตัวของอวัยวะเพศไม่ค่อยดีสี่นะครับก็มาดูเรื่องว่ายาบางตัวนะครับเช่นยาลดไขมันอย่างเงี้ยยารักษาเบาหวานยารักษาความดันสูงหรือยารักษาโรคเรื้อรังต่างๆนะครับบางครั้งก็ไปกระทบกับเรื่องฮอร์โมนนะครับเช่นต่อมลูกหมากเราโตหมอก็ให้ยาบางตัวซึ่งเป็นกรดฮอร์โมนเพศชายนะครับอันนี้เราก็ควรจะกลับไปปรึกษาแพทย์ว่าผมอวัยวะเพศไม่ค่อยแข็งนะอะไรอย่างเงี้ยช่วยปรับยาที่ยุ่งกับเรื่องฮอร์โมนเพศชายน้อยลงได้ไหมหมอเขาก็จะปรับให้นะครับ ส่วนเรื่องการพักผ่อนเนี่ยอันนี้คุณก็พยายามนอนให้ได้สักสี่ทุ่มถึงตีสี่ถ้าได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้คุณก็ยืดหยุ่นเอาเองนะครับเพราะว่าเวลาที่ผมกล่าวเนี่ยสี่ทุ่มถึงตีสี่เราจะหลั่งฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองได้ดีเช่น growth hormone ฮอร์โมนโกนาโดโทรปินนะฮะแล้วก็ทำให้อัณฑะนะครับมาสร้างเทสโทสเตอโรนได้ดีอันนี้ก็คือพยายามลองปรับเวลานอนอะไรดูนะครับออกกำลังกายสำคัญนะครับมาพูดถึงว่าการรักษานะครับถ้าเรามีปัญหาปั๊บเนี่ยเรื่อง อี ดี นะครับเราก็จะมีปัญหาเรื่องทางครอบครัวทางอะไรนะครับทางการแพทย์เราเนี่ยมีวิธีรักษาหลายแบบนะครับเช่นหนึ่งก็คือใช้ยาไปเพิ่มฮอร์โมนแต่คุณก็ต้องอยู่ในความดูแลแพทย์นะเพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนถ้าเราใช้มากมันจะทำให้ต่อมลูกหมากเราเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้อันนี้คุณอยากจะซื้อมาใช้เองนะครับสองก็คือพวกเกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับหมอบางท่านก็อาจจะผ่าตัดแกนเข้าไปแล้วก็ใช้กดที่ปั๊มเอาเวลาเราอยากใช้มันแข็งก็ปั๊มเอานะครับแต่ผมเองวันนี้ที่ผมมาแนะนำก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะผ่าตัดอย่างนั้นมันมีวิธีหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะครับเช่นเราก็เอา Stem Cell จากเลือดเรามาเพาะเลี้ยงเพิ่มแล้วก็เอาดูจากไขมันเรามาเพาะเลี้ยงเพิ่มนะครับตั้งแต่ที่ฉีดเนี่ยโดยประมาณก็ประมาณสี่ถึงหกครั้งห่างกันนะครับประมาณเดือนละครั้งนกเขามันก็จะเริ่มดีขึ้นแต่ท่านอย่าลืมนะครับหลังจากที่มันดีขึ้นแล้วท่านเองท่านก็ต้องช่วยดูแลสุขภาพท่านต่อเนื่องนะครับเรื่องโภชนาการเรื่องการหลับพักผ่อนนะครับเรื่องการใช้ชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ต้องดูแลนะครับเพราะมันจะได้ใช้ได้นานๆนะครับ หวังว่าทุกๆท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ